สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงนะลูกนะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรื่องการเคลื่อนที่ของเสียง จุดประสงค์ของการเรียนรู้ นักเรียนสังเกตและบรรยายทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงได้ สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ทบทวนบทเรียนกันนะคะลูก แหล่งกำเนิดเสียงคืออะไร ยังจำได้ไหมลูก วัตถุที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วมีเสียงดังขึ้นใช่ไหมคะ นั่นคือแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง การเคลื่อนที่ของเสียงมาดูกันเลยนะลูกนะ ครูมีภาพมาให้นะคะ มีนักเรียนยืนทำอะไรกันเนาะ สงสัยไหมลูก ไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กิจกรรมนี้เราต้องแบ่งกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนมีกลุ่มละกี่คนลูก มีกลุ่มละหกคนนะคะ โดยให้หนึ่งคนยืนตรงกลาง และก็ให้อีกห้าคนยืนล้อมเป็นวงกลมนะลูกนะ อาจจะทำสัญลักษณ์ในตำแหน่งก็ได้นะลูกนะ หรืออาจจะไม่ต้องทำก็ได้ ให้ทุกคนยืนล้อมเป็นวงเพื่อนคนที่ยืนตรงกลางไว้นะลูกนะ หลังจากนั้นทำอะไรนะคะ เราช่วยกันคาดคะเนว่าหากนักเรียนที่ยืนตรงกลางปรบมือหนึ่งครั้ง นักเรียนที่อยู่ในตำแหน่งใดบ้างจะได้ยินเสียงปรบมือ ลูกคิดว่าถ้าเพื่อนที่ยืนตรงกลางปรบมือ คนที่หนึ่งจะได้ยินไหม คนที่สองจะได้ยินไหม คนที่สามจะได้ยินไหม คนที่สี่จะได้ยินไหม คนที่ห้าจะได้ยินไหม อ่า เด็กๆคาดคะเนเหตุการณ์ว่า เพื่อนๆจะได้ยินเสียงไหมลูก ไปต่อกันเลยนะคะ ให้นักเรียนที่ยืนตรงกลางวงนะคะ ปรบมือไปเรื่อยๆ แล้วให้นักเรียนอีกห้าคนฟังเสียงปรบมือ และทำไมลูก และสลับที่ของตนเองวนไปยังตำแหน่งต่างๆ จนครบทั้งห้าตำแหน่ง นะคะ จากหนึ่งไปยืนสอง จากสองไปยืนสาม จากสามไปยืนที่สี่ จากสี่มายืนห้า จากห้ามายืนที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็สลับจนครบทุกตำแหน่งนะคะ จนครบทุกตำแหน่ง และก็ทุกคนด้วยลูกนะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ จากการที่เพื่อนได้ทำกิจกรรมไปนะคะ คุณครูมีบันทึกผลการทำกิจกรรมให้นักเรียนได้ทราบกันนะคะ ไปดูกันเลยนะคะลูกนะคะ ก็มาจากการที่เพื่อนๆยืนล้อมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ให้มีเพื่อนหนึ่งคนยืนตรงกลาง ไปดูการบันทึกกิจกรรมของคุณครูกันเลยนะลูกนะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เมื่อคนตรงกลางปรบมือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะนะเพื่อนๆคาดคะเนกันไว้ว่าได้ยินเสียงนะคะอ่าได้ยินเสียงนะคะ ผลจากการทดลองนะคะ คนตำแหน่งที่หนึ่งได้ยินเสียงนะคะ ได้ยินเสียง ต่อไป ข้อที่สองคนที่ยืนตำแหน่งที่สองคาดคะเนกันไว้ว่า ได้ยินเสียง หลังจากการทดลองก็ได้ยินเสียงนะลูกนะ ตำแหน่งที่สามเมื่อเพื่อนปรบมือคนที่ยืนตรงกลางปรบมือเราคาดคะเนไว้ว่าจะได้ยินเสียง ผลการทดลองก็ได้ยินเสียงจริงๆด้วยนะลูกนะตำแหน่งที่สี่นะคะ การคาดคะเนก็คือเราคาดคะเนว่าจะได้ยินเสียงพอเพื่อนปรบมือตำแหน่งที่เสียก็ได้ตำแหน่งที่สี่ก็ได้ยินเสียง ตำแหน่งที่ห้านะคะคนที่ยืนคนที่ห้าตำแหน่งที่ห้าเมื่อเราคาดคะเนไว้ว่าได้ยินเสียงนะคะพอทดลองปรบมือคนที่ห้าก็สรุปว่าได้ยินเสียงนะคะนี่คือการทำกิจกรรม นะคะนักเรียนที่อยู่ทางบ้านบอกว่านะคะหนูไม่ได้ทำกิจกรรมเลยคุณครูนะคะคุณครูก็ขอนะคะนำตัวอย่างมาเป็นบทสรุปแบบนี้นะลูกนะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้มีส่วนเรียนรู้ในบทเรียนบทนี้นะคะไปดูตัวอย่างเพื่อเพื่อเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันนะลูกนะ โอ้ยมาอ่าให้วาดภาพทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ อ่านะคะคนที่ยืนตรงกลางปรบมือแสดงว่า เสียงที่เคลื่อนที่นะคะ เสียงที่เคลื่อนที่ ทุกคนที่ยืนล้อมเป็นวงนะคะโอ้ยก็เลยสัญลักษณ์ของการเคลื่อนที่ของเสียงเป็นรูปวงกลมนะคะแสดงว่าคนที่ยืนล้อมรอบเป็นวงเพื่อนคนตรงกลางได้ยินเสียงทุกคนแสดงว่านี่คือ นะคะ ทิศทางของเสียงนั่นเองทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงแสดงว่าเสียงเคลื่อนที่ไปได้ นะคะจากการทำกิจกรรมพบว่าเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งกำเนิดเสียงก็คือการปรบมือนั่นเองนะคะแสดงว่าเป็นวงกลมเลยใช่ไหมลูกแสดงว่าเสียงเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทางนั่นเองนะคะนี่คือ สรุปจากการทำกิจกรรมยืนล้อมวงนะคะแล้วปรบมือให้คนตรงกลางปรบมือนะคะเพื่อนๆที่อยู่ โดยรอบทั้งห้าตำแหน่งถึงแม้สลับไปนะคะสลับที่กันทุกตำแหน่งทุกคนก็ยังได้ยินเสียงเหมือนเดิมนะลูกนะแสดงว่า เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปในทุกทิศทางเองนะคะไปดูตัวอย่างกันต่อเลยนะลูกนะ ตัวอย่างก็คือหนูตอบได้ดูภาพแล้วว่าเส้นนะคะแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงแล้วบันทึกข้อมูลกันนะคะลูก อ่ะโอ้ยมีภาพมาให้นะคะดีดกีตาร์ใช่ไหมลูกแล้วก็มีวงกลมนะคะ มีวงกลมซ้อนกันหลายแล้ววงแสดงถึงการทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะเมื่อคนดีดกีตาร์นะคะใช่ไหมคะ เส้นเส้นของสายกีตาร์ก็จะสั่นแล้วก็เกิดเป็นเสียงขึ้นมาใช่ไหมคะลูกไปดูคำถามชื่อเครื่องดนตรีก็คือกีตาร์ วิธีทำให้เกิดเสียงก็คือใช้นิ้วดีดสายกีตาร์จะทำให้สายกีตาร์สั่นสะเทือนแล้วมีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองนะลูกนะ การเคลื่อนที่ของเสียง เสียงกีตาร์สามารถเคลื่อนที่ออกจากตัวกีตาร์ไปในทุกทิศทางนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ก็เป็นรูปวงกลมซ้อนๆกันหลายๆวงนะคะ แสดงถึงการเคลื่อนที่ออกจากตัวกีตาร์ไปในทุกทิศทางนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะลูก ในการตรวจสอบความเข้าใจ นะคะครูอ้อยเขียนนะคะ สัญลักษณ์เป็นรูปวงกลมซ้อนกันหลายๆวงใช่ไหมลูก ตรงกลางใหม่นะคะ มีสัญลักษณ์ตัวอักษร A อยู่ใช่ไหมคะ เป็นวิทยุ คนที่ยืนด้านบนชื่อว่าไมค์ คนที่สวมเสื้อสีเหลืองชื่อว่ากุล คนที่สวมเสื้อสีฟ้าชื่อว่ามีนนะคะ มีไมค์ มีกุล มีมีน อยู่คนละนะคะ อยู่คนละตำแหน่งกันเลยใช่ไหมลูกนะคะ แต่อยู่ โดยรอบของวิทยุ โจทย์ถามว่าจากภาพถ้า A เป็นแหล่งกำเนิดเสียงใครจะได้ยินเสียงบ้าง นะจากการเรียนรู้ของเราไปก็คือการเคลื่อนที่ของเสียงเสียงจะเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางใช่ไหมลูก ก็กอไก่บอกว่ามีนไมค์กับมีนก็คือ อ่ะ สองคนนี้จะได้ยินไมค์กับมีนแค่สองคนใช่ไหมคะ ต่อไปขอไข่บอกว่า มีนกับกุลนะขอไข่บอกว่า สองคนนี้มีนกับกุลแค่สองคน ต่อไปคอควายบอกว่า มีทั้งหมดสามคนเลยลูก ไมค์ก็ได้ยิน กุลก็ได้ยิน มีนก็ได้ยินนะคะ กุล มีน ใหม่ได้ยินทั้งหมดสามคนเลย แสดงว่าข้อไหนถูกต้องลูก นะคะ ทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เสียงเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางแสดงว่าทั้งสามคนจะได้ยินเสียงแต่จะดังหรือเบานั้นขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยนะคะ คนที่อยู่ใกล้จะได้ยินเสียงดังกว่าคนที่อยู่ไกลนั่นเองนะคะลูก มาตรวจสอบความเข้าใจกันต่อนะคะ ข้อใดคือลักษณะการเคลื่อนที่ของเสียง ขอไก่ ขอไข่ คอควาย เขาบอกว่า เสียงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทาง แสดงว่าภาพไหนคือทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง ภาพไหนลูก เมื่อกี้จากการทดลองเรายืนล้อมรอบเป็นวงกลมใช่ไหมคะ แสดงว่าทุกทิศทางก็ต้องแสดงว่าภาพไหนลูก อ่ะ ภาพกอไก่เพราะอะไร เสียงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงและเคลื่อนไปในทุกทิศทางนั่นเอง ดังนั้นกอไก่จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ เสียงไม่ได้ไปเป็นเส้นนะคะ ไม่ได้ไปเป็นเส้นนะคะ เสียงจะกระจายไปทั่วทุกทิศทางนะคะ สรุปบทเรียนวันนี้เราเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงสามารถเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงและเคลื่อนที่ไปในทุกทิศทางนั่นเอง อ่ะเห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเอาไม้ตีบนขวดใช่ไหมคะ เมื่อไม้กระทบกับขวด อ่า ก็จะมีเสียง เสียงก็จะเคลื่อนที่ไปได้ในทุกทิศทาง ไม่ว่าจะยืนนะคะในตำแหน่งไหนโดยรอบของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมคะลูก เก่งมากค่ะดูภาระงานของวันนี้กันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่สามสิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะคะลูก ทำหน้าสามสิบเอ็ดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวนะคะ โดยศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์เล่มสองหน้าที่ยี่สิบเจ็ดหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะ ทำงานเสร็จแล้วส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ